โอเคสวัสดีชาว Master Duel ทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผม stainx นะครับวันนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเป็นตัว deck นี่เลยฮะ Fossil Dyna ฮะผม list เนี่ยจะเป็นแบบนี้ฮะ คือปกติเนี่ย Hand Trap จะไม่ใส่กัน คือเขาจะไปใส่เป็น Time Tearing กัน Time Tearing ใบนี้ ซึ่งผมไม่มีฮะใบนี้ฮะ แล้วผมก็ไม่อยาก craft ด้วยนะ เพราะว่า craft มามันเล่นได้แค่ deck ไม่กี่ deck จริงๆ deck stun หรือไม่ก็แบบพวก deck rogue deck แบบ deck meme อะ deck stun ก็จัดอยู่ใน deck rogue ได้เลยนะ ผมก็เลยไปใส่เป็นพวก hand trap แทนนะฮะ พวกแม็กซีเวลาเริ่มหลังเนี่ย ฝั่งตรงข้ามโดนแม็กซีมันจะพะวงไว้มันจะแบบ เอ้ย กูจะโดนอะไรปะวะ โดนแม็กซีจริงๆไม่โดนอะไรหรอกฮะ ผมมีแอดใบเดียว แต่ว่าถ้าเกิดมันฝืนเล่นต่อ มันก็อาจจะโดนแบบของ hack board อย่างนาเดียเซอร์แวนอย่างไรเงคิ อะไรพวกเนี้ยอาจจะโดนแบบ Clockwerk โดนใบนี้แปะ หมอบ5ผ่านอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ deck stun ของผมเนี่ยจะไม่ใส่ floodgate ฮะ ไม่เน้น floodgate คือ floodgate จะใช้เป็น monster แทนเนาะแค่นี้ก็น่าจะแรงมากพอแล้ว มันจะมี คือมันจะ list มันจะออกไปทางแบบ control ด้วย มันไม่ใช่แบบว่า stun จ๋าๆนะฮะ มันจะออกไปทาง control ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปเริ่ม เล่นเลยดีกว่าเนาะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ยังไงมีคำถามก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ฮะ ไปเดี๋ยวไปเริ่มเล่นสดๆเลย เอาว่าจะเปิดไอ้อันนั้นให้ดู ประวัติให้ดู ทำไมใส่เอนติสมาแค่ใบเดียว ไม่มีใบสองฮะ <laughs> พูดแค่นี้แหละ ไม่มีใบสอง จริงๆถ้าจะเล่น deck นี้จริงๆอ่ะใส่สามเลย เอนติสอ่ะ ต้องอย่างนี้ดิวะ มือมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห ไม่ใช่แบบตาที่แล้วนะอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่มี chain ว่ะ ชนะละ มือมันต้องอย่างนี้ ถึงจะใช่1,200เหรอ1,200ไม่ได้ว่ะ ผมต้องให้เลย ผมต้องจ่ายเลย ต้องจ่าย แพ้ยัง เฮ้ย เอาวะ เสียครึ่งหลอดเลย ใช่ใช่เสียครึ่งหลอดเลย ต้องเอานาเดียล่อก่อนครับ เพนี้ ผมว่าแต่ตายแล้วแหละ เด็กเนี้ย ไม่ไหวฮะโดนแอด คือถ้าไม่มีอิมเปอร์มือแรกอะคือแบบ ไม่ได้ ไม่ไหว เอาไหม ผมว่าน่าอยู่นะ ขอโซเลมเลยกัน ใบนี้ผมว่ามัน จ่ายได้ก็จ่ายออกไปเลยก็ได้ ถ้ามือเราแบบ ยังไม่พร้อมอ่ะ ถ้าบอร์ดเรายังไม่แข็งเนี่ย ผมว่าจ่ายเลยก็ได้ ตัวเองยืมเลยหน้ายังจะถามอีก เออ มันต้องใบนี้ โอ้โห ของจริงไปเนี้ย ของจริง มันต้องแรงขึ้นอีกอะ คือผมกดคลิกกลางดูแบบเนี้ย แล้วมันเห็นว่าเขายังไม่เสีย normal ไง ผมก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้ normal มันก็เลยงงๆนิดนึงอ่ะ อันนี้ตีก่อนฮะ การอีเวนลี่นะ เผื่อเขาใส่ ผมเชื่อว่า deck เขาคงไม่ใส่หรอก ใส่ปะ ไม่มีนะ กอนโดฮะ เรียบร้อย เองแพ้ละ ถ้าเขา normal มาตีแล้วก็ปล่อยเขาตีไป ผมว่าเขาน่าจะจั่วหาอิมเปอร์นะ ยังไงอะเพื่อน เอาออกเกม <laughs> เฮ้ย ออกเกมเลยว่ะ ออกเกมเลยฮะนี่ ดู เรียบร้อย โอ้โห connection fail เหรอ โอ้โห <laughs> เฮ้ย สะใจ สะใจ อุ้ยไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ผมจะลืมตัวได้ไงวะ ผมเกลียด deck นี้ว่ะ ผมเกลียด deck stun ว่ะ ผมลืมตัวได้ไงวะเนี่ย ปีศาจเขาครอบงำว่ะ ปีศาจครอบงำผมแล้ว อ้าว เองจะขึ้นมาร์หนึ่งเหรอ เองจะขึ้นมาร์ห้าเหรอ เองต้องผ่านพี่ให้ได้ก่อน เออ จะขึ้นมาร์หกมาร์ห้า ผ่านพี่ให้ได้ก่อนนะ เอาแล้วไง มือนี้ เดเซอร์แวนฮะ จั่วหนึ่งครับผม ตามสูตร จั่วหนึ่งตามสูตร เงียบ อุ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ น้องมันเอกเซีย บอร์ดนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่าเล่นแค่นี้พอ โกคอนโดยังไม่ต้องแปะก็ได้ เดี๋ยวเขารู้ info เรา ถ้าจะแตกก็ปล่อยแตกไป แต่ว่ามีแม็กซี่มีแอดก็โอเคอยู่ พอกันได้อยู่ เขาได้60ด้วยดิ ถ้าของแก้ขึ้นนี่ผมว่าแบบแปลกๆแล้วนะ เอ้ย เอาแล้ว แอดต้องเก็บไว้วะ แอดต้องเก็บไว้ ผมว่าโดนแบนเด็ด โดนแบนเด็ด60ของแก้มึงขึ้นเหรอ ถามจริงเหอะ เขารู้แล้ว เขารู้แล้วเราคือ stun ปั๊บปาแม็กซี่เขาวิ่งสุดชีวิต กังกูนอย เฮ้ยมันเอาท่าหลบมาด้วยหรอ ต้องยิงว่ะ ต้องยิงฮะต้องยิง ไม่งั้นของบวก เขาอาจจะหา Bandit Fusion ได้แต่ว่า ได้บอร์ดอะมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ เอา อันนี้ลงดีปะ วินเบกซัสดีกว่า เวลาเขาเคลียร์เราได้วินเบกซัสมันจะ move แล้วก็เก็บ deck ได้ใบหนึ่ง อ๋อมันฟิวชั่นบนมือได้โอเคอันนี้ผมลืมจริงผมนึกว่ามันต้องใช้ตัวเองเป็นวัตถุดิบด้วย โอ้โหมันได้เหมือนเดิม มันได้ search ด้วย มาเป็นลืมเลย เขาล่อของ มาเป็นลืมเลยนะ <laughs> มาเป็นลืมเลย โอ้โหปล่อยลูเบอร์ฮะ เดี๋ยวรอมันกด Bandit Fusion ก็ได้ <laughs> สบายละเราตายเราแตก ขออนุญาตแล้วกัน น่าจะเชนไปนี้นะเชนไปได้7อะไรไปสู้วะเนี้ย ถ้า move หนึ่งก็โอเคอยู่นะ move หนึ่งอะ เอา โอเค move หนึ่งได้อยู่ได้อยู่ move อย่างเงี้ยได้ move อย่างเงี้ยได้ เธอหน้าโดนผมบอกเลย โดนผมแน่เองโดนพี่แน่ไอ้หนุ่ม เออไม่ดีไม่ดี เฮ้ยได้อยู่ดิ ได้ปะ เหมือนจะไม่ได้วะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อะ โดนมุฟ อุ้ยเราล่อได้นี่หว่าใช่ไหม เราล่อได้ฮะ เดี๋ยวตีแรกแล้วก็มุฟใบนี้ทิ้ง เฮ้ยเรามือดีเหมือนกัน เรามือดีว่ะเราก็เล่นท่านี้ไง เนี่ย โอ้ยขอตีหน่อยเฮ้อะนิดเดียว มึงแตก มึงแตก มึงแตกมึงแตก บอกเลย ผมว่า search ก่อนก็ได้เนี่ยไม่ได้ดิมันไม่ได้ search ดิมันเอาขึ้นจากหลุมไปเฉยเดี๋ยวผมเก็บไว้เป็นการ์ดแหกบอร์ดดีกว่าอันนี้มือเขาเรารู้แล้วปะ เรารู้แล้วปะว่ามือมันมีอะไรใบหนึ่งยังไม่รู้นะ รู้แค่เอเกเซียถ้าจำไม่ผิดอะเองแตกพ่ายแล้วเขาเก็บ Banded Fusion ได้อยู่เก็บมาแต่สเปรย์ไม่ได้ก็เท่านั้นปะ เนี่ยสเปรย์ไม่ได้ก็เท่านั้น3กังกูนอยเก็บ นี่ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5เป็นตัวนี้6ไม่ใช่5โอ้ยโอ้อุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ มาเลยไดน่า กราเซีย1เองแพ้ละ เองแพ้ละ พี่หมอบเงี้ย เนี่ย จบเทิร์นฮะ <coughs> เริ่มหลังชนะแบนเดตว่ะเฮ้ยเริ่มหลังปะวะ เรียบร้อย เฮ้ยตามเมื่อกี้ผมเริ่มหลังเริ่มก่อนว่าลืม เดี๋ยวนะเราเริ่มก่อนนี่ว่า เราแค่ไม่มีแบนเดตเราแค่ไม่มีตัว stun โอ้โห easy ว่ะแบนเดต deck tier 1ที่ไหน มันจะเรียกว่าพร้อมก็ไม่ได้อะคือ เรามีแค่ดอกมาติก้าเอ้ยโอ้โห อยากได้โซเลมว่ะมือเนี้ย เอาอะไรมาแพ้วะเนี่ย แปะกอกอนโดครับผม เอามี chain อยู่นะมี chain อยู่นะ แปะคอกเวิร์กฮะ จริงๆเราควรแปะกอกอนโดเช็ค chain ก่อนวะ แต่ว่ายังไงมันก็ต้องท่านี้เหมือนเดิมอะ แปะอะไรมาก่อนก็ช่าง มี chain มันก็เราทำได้แค่เนี่ย ทำไงได้ วันๆแล้วเฮ้ย อย่าไปซีเรียสฮะ deck เรามันเน้น speedrun อยู่แล้ว <laughs> ทานเชียนทีแพ้เลย อ้าว end phase เรียบร้อย เล่นไม่ได้ <laughs> มันเล่นไม่ได้อะดิ โอ้สวยเลยอย่างนี้ เหมือนจะชนะแล้วปะตาเนี้ยทุกคน <laughs> เหมือนจะชนะแล้วปะ อ๋อโอ้ดอกมาติก้า ผมว่าดอกมาติก้ามันดีกว่า มันเป็นการ์ดการทำแบบกันแบบนี้ได้ด้วย ตีไปก่อนฮะเดี๋ยวโดนอีเวนลี่ ไม่มีนะเหมือนจะไม่มี ผมว่าถือไปก่อนก็ได้ หรือว่าไปเลยยังไม่ไปบอกเดี๋ยวผมรอให้โซเลมขึ้นก่อนดีกว่าค่อย normal เพิ่ม ต้องใจเย็นๆฮะ ถ้าโดนแหกตรงเนี้ยเราก็ต้องดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามอะเล่น deck อะไรถ้าโดน Imperm ใส่อะแบบอาจจะเล่นนกอย่างเงี้ยถ้านกโดน Clockwerk คือเล่นต่อไม่ได้นะมันเปลี่ยนทุกใบเป็นกลายเป็นแบบ ไอ้นี่เลยอะไม่โดนท่าใดก็ท่าหนึ่งใช่ นี่ไง มันจะไปยากอะไรวะ อย่างนี้เขาเรียกอะไรฮะ อันนี้เรียกว่าอะไรฮะ นิ่มตามเคยไง speedrun speedrun <laughs> speedrun เริ่มก่อนอีกแล้วเห็นปะ จิตใจต้องแบบ บริสุทธิ์อะ คนเล่นทีนี้ได้แบบจิตใจต้องบริสุทธิ์นิดนึงฮะ คือต้องทำบุญมาเยอะๆหน่อย โอ้โห นิ่มตามเคย ออสมิกใบเดียว จะเล่นยังไงวะเนี่ยมอมหนึ่งผ่าน <laughs> สู้ยังไงก่อน เอ้ย ลูเบเลียนเหรออ๋อเด็กแบนเดตนี่หว่า ครับแอดมินไดนา ไม่ใช่คนละคน ใครก่อนแอดมินไดนาให้เล่นก่อนแต่นิ่มเลย <laughs> เอายังไงอะเล่นต่อดี ต่อเนื่องในมือทำอะไรได้ใบนี้หรอ ใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดจะโดนทำลายนะ ไม่ว่าจะคว่ำหน้าหรือหงายหน้าก็ช่างสามารถ ส่งวัตถุดิบที่ ส่ง monster ที่ไม่มีวัตถุดิบเอาบาสอะลงหลุมแทนได้นะครับ ใบนี้แรงมากกันฮาร์ปี้กันทันเดอร์โบล ได้หมดกำลังคุ้นคริส <laughs> อะไรวะเนี่ย จะบอกนะ ว่าซูฟิลอะ ซูฟิลอย่างนั้นหรอ คล็อกเวิร์กเอาว่ะเอ้ยแปะคล็อกเวิร์กเขาก็จะเจ็บอยู่นะ คล็อกเวิร์กไปดิฮะรออะไรอะ แต่เขาก็จะรู้แล้วนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะ เล่น deck นี้แหละ Bandit Fusion แหละ อีกฝ่ายบิกเหมือนกันนี่เห็นปะ อันบาร์ แต่อันบาร์กลายเป็นแม็กชีนะดิ เฮ้ย ขอจัวหนึ่งได้ปะล่ะ แล้วก็ธาตุ ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยแล้วกัน monster ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย จำไม่ได้ว่ะอ๋อธาตุแสงมันเล่นกับธาตุนี่ว่ะ จั่วสองเหรอ ไปดิ รออะไรอ่ะ ผมว่ามีซุปฟิลแน่เลย ตีเลย นวดมานวดมา เดี๋ยวเราได้หน้าขึ้นก็น่าจะแบบสบายสบายบือ สบายบือสะดือจุน รอได้หน้าฮะ ทำอะไรไม่ได้ โอ้ถ้ามันลิงก์2นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วโว้ย การ์ดจั่วสุดเทพของเรา search หนึ่งจั่วหนึ่งฮะ นี่ เอ็กเครเซียมา สวยเลย กูได้ไงก่อน อัลมอน โอ้โห 2,000 นะ ซุปฟิลมายัง ยังไม่มา ผมอยากได้กาลูล่าอีกใบหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ว่ะ ตีก่อนเลย ซุปฟิล โอเค สวยเลยตองสาม <laughs> ตองสาม ก็แตกดีฮะทำอะไรได้นะอย่างนี้ ทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> การ์ดมันไม่ขึ้นน่ะ เอาไม่เล่นต่อ อ๋อเล่นต่อไม่ได้เอ้ยไม่เล่นต่อได้นี่ไม่ใช่เหรอ ไปเนี้ย มันต่อได้ไม่ใช่เหรอ มันไปมิลเลเจดได้นะ แต่ว่าโดน 4,000 ก็โอ้โหจุกๆอยู่ แปะไปก่อนก็ได้ แปะไปก่อน แปะ น่าจะรอดตายอยู่เธอเนี่ย โอเค อันนี้ 4,000 ยังไม่ตายเราไม่กดเอฟเฟกต์นะ เราไม่กดใช้การ์ดนะ เนี่ยยังไม่ตาย ผมกลัวอย่างเดียวคือผมกลัวไอ้ bandit ไอ้นั่นน่ะ วัวแบนเด็ดอะไรวะ มันชื่ออะไรวะ Banded Beast ลืม Beast การ์ดกาก อุ้ยแต่เรามีใบนี้นี่หว่า กลัวทำไมอ่ะ ใช่ไหม มันบอกว่าทำลายหรือว่าส่ง Target control destroy โอ้โห สบาย นี่ไง มาละ แล้วมาไง เลือด700ยังจะชนะ ไปเลย สิ่งที่เราจะทำต่อไป Moon Mirror ฮะ Moon Mirror ก็มาดิครับ อันนี้มันส่งอะไรได้บ้างวะ มีแค่สเปรย์เนาะ มีแค่การสเปรย์การ์ด ไม่งั้นก็เป็นใบเนี้ย ซึ่งเราอาจจะโดนได้ผมว่าเรายิงทิ้งเลยดีกว่าปะยิงทิ้งแล้วก็ดีดใบเนี้ยขึ้นมือโอ้แต่ว่าเราค่อยๆเล่นได้อยู่ ค่อยๆเล่นไปก่อน ใบนี้มันจะเอาอะไรมาเซตได้บ้าง Opening ขึ้นมือ แล้วฟอยล์ด้วยนะ <laughs> ไรน่า มันเจ็บตรงนี้ใช่ไหม ฟอยล์ลุงไรหน้าฟอยล์ลุง แต่ผมซัดเลยก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวมันเอาบีทมาเซตเล่นยาก ซัดได้ฮะ นี่เลย อยากโม่อะไรโม่ไป ประเด็นคือเลือดเราไม่พอใช้700ว่ะ เลือดไม่พอ700เธอหน้าอาจจะโดน Imperm ก็ ทำใจนะทำใจไว้ ทำใจเผื่อไว้ โมรีเกนเอ้ยโมเลทีบิว battle อยู่นี่ว่ะ จบได้ให้รีบจบนะเด็กเรา จบได้ให้รีบจบ แต่เขาน่าจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วแหละ ดูจากทรงนะ อุ้ย Banded Beast มันจะทำอะไรเราได้วะ normal ไปผมโดนติดอ้อ1,500โอเค มันมี Clockwork อยู่ <laughs> มี Clockwork อยู่ เดี๋ยวผมขอ Clockwork อีกใบหนึ่ง ไปเหี้ย นวด นวดไป นวดไปเรื่อยๆ นวดเข้าไป นี่ตัว Imperm หนึ่งใบก็ยังเหลือใบหนึ่ง เรียบร้อยฮะ มาร์ท5เป็นที่เรียบร้อยฮะ เป็นไง พลัง มาร์ท5ป่ะวะ เอายัง โทษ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  เหลือตาหนึ่งเหลือตาหนึ่ง <coughs> ได้เริ่มหลังเลย ดอกนี้ น่าจะงานหยาบ เอายังเหรอ <laughs> ช็อตฟิลด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เลือกเหรอ โอ้ เฮ้ยมือนี้โอเคอยู่ถ้าเจอแบบ deck Snake Eye นะ แต่ว่าอาจจะไม่เจอว่ะ52ใบ Branded แน่นอน ดูทรง Branded แต่เรามีการ์ดแหกอยู่นะชิวๆฮะ มีการ์ดแหกอยู่ ฮะเล่นเลยเหรอ search เอาบัตอ๋อฟิวชั่นเอกเซียเอาลิงก์ อะไรวะ อะไรของมันวะ มือน่าจะบิกนะเนี่ยมือน่าจะบิก แต่ว่าเขา search จากแมงนามุดมาเล่นต่อได้อยู่ก็โอเค ตามสบาย ขอแค่ไม่โดนแอดอะใบเนี้ยอันเดอร์สแวน เมลเจ็ด โอ้ชิวว่ะมือนี้ฮะ มือนี้ชิวจริงนะคือผมไม่ได้โม้เนี่ย แหมไม่ได้เจ็ดตัวเดียวได้สบายๆโอ้ชนะละ มีเลเจดจัง <laughs> เลเจดจังก็มา อย่าแอดแล้วกัน มึงแตก มึงแตกแล้วเพื่อน เอ็งแตกเอ็งแตกเรียบร้อยไปดิ นี่เราไม่ได้แบบทำลายทิ้งนะไม่ได้มูฟด้วยนะ เออ เราขึ้นมือให้เนี่ย ดีแค่ไหน นอร์มอนรูปปั้นหินนะ ตี แปะคอกเวิร์ก แปะคอนโด หมอบโซเลม ผ่าน <laughs> สนุกว่ะ เฮ้ยสนุกไม่ได้สนุกไม่ได้ เราไม่ชอบเด็กนี้เว้ยอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมว่าเราไม่ชอบเด็กนี้ตอนนี้เขาเก็บ Branded Fusion มาเล่นต่อได้ เก็บ Branded Fusion มาเล่นต่อได้ แล้วไงต่อ ก็เล่นไม่ได้ เลือดเขาเหลือ 5,000 นะตอนนี้ เอ๊ะทำไมเลือกอ๋อเขาจ่าย 2,000 ไปใช่ไหม normal เพิ่มฮะ เอ็กเรเซียจัง มาเลยแตกเรียบร้อยมัด5ชิวๆ โอ้โหตบ deck tier 0ว่ะ เริ่มหลังตบ deck tier 0นะฮะเป็นไง เก่งไม่เก่งพิจารณากันดูได้ฮะ เก่งไม่เก่งอ่ะ มา5ต้น season เลย เป็นไงล่ะ มา5ต้น season <laughs> สนุกสนุก เฮ้ยสนุกไม่ได้สนุกไม่ได้ อย่าลืมอย่าลืม นิ่มตามเคย สวัสดีคุณซันเลด้วยครับผม แต่ไม่รู้มา5จะเป็นยังไงนะ มันไม่เก่งแต่มันโกง <laughs> ใช่ คือ deck มันตายหลาย deck เลยนะ ยิ่งนาเดียเซเว่นเนี่ยแบบ โอ้โห มหาการ์ดแหกบอร์ดอะ โคตรมหาเทพอะ เนี่ย โม่หมาหลงลงไป คือได้เจดก็แตก ไม่ได้เจดยังทำอะไรไม่ได้เลย ยิ่งเราใส่มอนมาเยอะๆอย่างเงี้ย เราแหกบอร์ดได้ turn หน้าเขาเล่นไม่ได้เหมือนเดิม กันสเปรย์ มีการทำลาย มีเพิ่มพลังลดพลังฝั่งตรงข้ามอีก เติมได้ไงอะมีทำลายมอนอีกอ่ะมีโซเลมแตกดีครับรออะไรอะ คอนหมีนี่ผมเอามาแก้แบบ Snake Eye นะแต่ว่าไม่เจอเลยวะไม่เจอ Snake Eye เลย โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยครับวันนี้ก็เป็น list ที่ผมมองว่าไต่ rank ในช่วงต้น season น่ะค่อนข้างเก่งช่วงต้น season ค่อนข้างเก่งเลยเพราะว่าจะมีหลายคนที่ใช้ deck combo แล้วก็หรือว่า deck ที่มันต้องสเปรย์อ่ะที่ไม่ใช่พวก deck control น่ะเยอะ นะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งได้นะฮะสำหรับคนที่กำลังหา deck เอามาเล่นสนุกสนุกอยู่นะครับแต่ผมไม่สนุกนะจริงๆ คือผมเล่นน่ะผมเครียดตลอดเลยเวลาเล่นน่ะ คนดูก็สังเกตได้นะ แบบค่อนข้างเครียดเลยนะ deck นี้ว่าเราจะแบบ normal ตัวไหนดีอะไรเงี้ยนะ เราจะจ่าย life point 4,000 ดีไหมอย่างเงี้ย ซีเรียสนะจริงๆอันนี้ไม่รอเล่นนะเนี่ย <laughs> ซีเรียสตรงไหนก่อนคนดูบอก โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะ16 คน ยังไงถ้าดูแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยฮะถ้ายังไม่กดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแล้วก็ไลฟ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปละ